สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ ดวงหลังสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ และในโอกาสสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ อาจารย์ขออวยพรให้ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นปีแห่งความสุขสมปรารถนา เฮงเฮงรวยรวยปังปังของทุกท่านค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีพิจิกค่ะ ส่วนชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ระบุไว้ใน description ข้างล่างคลิปนี้ ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของบุคคลลัคนาพิจิก หรือชาวราศีพิจิกดังต่อไปนี้ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตนหรือสถานการณ์ที่แวดล้อมคุณอยู่นะคะ ได้ไพ่ Page of Cups เป็นไพ่ เด็กถือถ้วยหรือมหาดเล็กถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณจะต้องสั่งสมประสบการณ์อยู่ในช่วงนี้นะคะ ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเหมือนกับว่าวิถีชีวิตในช่วงนี้มันก็เริ่มที่จะมีการคลี่คลาย มีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณเองนะคะ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้สร้างชีวิตคุณใหม่ขึ้นมา และในสถานการณ์แวดล้อมนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเบื่อเซ็งอยากจะหลีกหนีไปจากสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ณปัจจุบันนะคะ คุณได้ไพ่8ถ้วยหรือไพ่ Eight of Cups ไพ่8ถ้วยบ่งบอกถึงการที่สถานการณ์ที่มีอิทธิพลต่อคุณในตอนนี้คุณผิดหวัง คุณไม่ได้ดังใจ คุณอยากจะหลีกหนีไปให้พ้นจากสถานการณ์ที่คุณอึดอัดอยู่ในช่วงเวลานี้ อาจจะเป็นเนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงแห่งสังคมที่จำเป็นจะต้องหลีกลี้หนีหน้าจากผู้คนอยู่ห่างกันเป็น social distancing ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดนะคะ แล้วก็อยากที่จะไปไกลๆให้พ้นจากสังคมปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้ และในอดีตที่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ พื้นฐานเลย ก็เช่นเดียวกันที่สร้างความอึดอัดสร้างความเบื่อหน่ายกับชีวิต เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Hanged Man Hanged Man นะคะ เป็นไพ่แห่งการที่ว่าชีวิตของคุณกลับตาลปัตรนะคะ จากบนลงล่างนะคะ จากดีๆ แล้วก็ดำดิ่งลงมาสู่ก้นเหวเลยทีเดียวนะคะ เป็นชีวิตที่พลิกผันโดยที่คุณไม่รู้ตัวต้องเสียสละนะคะ จากการที่ชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเริงร่าอยู่ในสังคมนะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าต้องมาเก็บตัวเงียบๆอยู่ แล้วก็มีความที่ว่าต้องยอมรับ สภาพไปนะคะ โดยที่ไม่สามารถจะไปทำอะไรได้ ต้องเสียสละเพื่อคนส่วนใหญ่ในสังคมหรือครอบครัวหรือเพื่อนฝูงก็เป็นไปได้ และเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ ในอดีตที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ย คุณมีการหยุดพักค่ะ ทุกอย่างดีเลย์หยุดชะงักไปหมดเลยต้องพักผ่อนนะคะ เพราะได้ไพ่สี่ดาบนะคะ Four of Swords ไพ่สี่ดาบเนี่ยบ่งบอกถึงการที่คุณเหนื่อยล้ามา มันอาจจะไม่ได้เหนื่อยล้าทางกาย แต่เป็นการเหนื่อยล้าทางใจนะคะ จากที่รู้สึกว่าเซ็งๆเบื่อหน่ายนะคะ ไม่ได้ดังใจ สภาพแวดล้อมมันกลับตาลปัตรไม่เหมือนเดิมพลิกผันไปหมด จนคุณรู้สึกว่าอ่อนแรงเหนื่อยล้าต้องการพักผ่อน การที่คุณต้องการพักผ่อนเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นความรู้สึกของคนคนเดียว แต่เป็นความรู้สึกของสังคมรอบข้างคุณทั้งหมดเลยนะคะ เพราะได้ไพ่แวดล้อมเนี่ยเป็นไพ่Eight of Cups 8 ถ้วย แล้วยังได้ไพ่ The Hanged Man รายล้อมตัวคุณเอง แถมยังได้ไพ่ Four of Swords มันเป็นเรื่องของชีวิตจิตใจที่หดหู่ เบื่อหน่าย อยากจะมุ่งไปข้างหน้า อยากจะหลีกหนีจากสังคมสิ่งแวดล้อมตรงนี้ แต่คุณก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณจำเป็นจะต้องทนอดทนอยู่กับสิ่งเดิมๆที่น่าเบื่อหน่าย ตัวคุณเองนะคะมีความมุ่งหวังอยากจะไปแสวงหาการงานหรือการเงินใหม่ๆ โดยเฉพาะการเงินนะคะ คุณมุ่งหวังที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆนะคะ เพราะได้ไพ่ Page of Pentacles ไพ่เด็กถือเหรียญหรือไพ่ มหาดเล็กเหรียญนะคะ เป็นการที่คุณสะสมประสบการณ์ของคุณเนี่ยนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยมีการปรับตัว มีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แล้วโอกาสนี้นะคะจะเป็นเรื่องการงานก็ได้นะคะ ที่สร้างคุณให้มีกำลังเข้มแข็งเพียงพอ ที่จะฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็เริ่มมุ่งหวังนะคะ ที่จะสร้างฐานะการเงินสภาพทางการเงินใหม่ๆ จากเดิมที่มันหยุดชะงักงานเนี่ยนะคะ ให้เริ่มไหลลื่นขึ้นมาได้นะคะ และคุณต้องออกไปค่ะ ออกไปต่อสู้ ออกไปลุย ออกไปฟันฝ่านะคะ เพราะได้ไพ่ตำแหน่งปัญหาเนี่ย ได้ไพ่ Knight of Swords อัศวินดาบ อัศวินดาบเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ได้ค่ะ ต้องลุย ต้องออกไปฟันฝ่าต่อสู้แข่งขัน เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องเอาชนะมันให้ได้นะคะ ในสิ่งแวดล้อมตรงนี้ อย่าเพิ่งเป็น โรคซึมเศร้าท้อถอยเบื่อหน่ายนะลุกขึ้นมาค่ะคุณต้องจากการที่หยุดพักทุกอย่างดีเลย์เหนื่อยล้าต้องลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาสู้แล้วคุณสู้ได้ไหมล่ะสู้ได้ค่ะคุณก็เข้มแข็งนะคะคุณได้ไพ่ตำแหน่งนี้เป็น Queen of Swords นะคะเป็นไพ่ดาบอีกแล้วค่ะแต่เป็นดาบที่ดีนะเป็นไพ่ราชินีถือดาบราชินีดาบบอกว่าคุณต้องมีความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวสร้างขวัญและกำลังใจของตัวเองให้สู้สู้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เป็นใจนะสู้ทั้งเพื่อตัวเองรักคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนฝูงและสังคมรอบด้านนะคะแล้วคุณจะเป็นผู้นำในการที่จะต่อสู้ดึงพลังกายพลังใจออกมาแล้วสุดท้ายคุณจะชนะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณมุ่งหวังว่าครอบครัวของคุณจะมีความสุขมากขึ้นจะมีความรื่นเริงสนุกสนานในชีวิตมากขึ้นนะคะและคุณได้ไพ่ในตำแหน่งนี้มันก็มีความกังวลลึกๆอยู่ในใจของคุณเองว่าครอบครัวของคุณเนี่ยจะมั่นคงไหมนะคะเพราะได้ไพ่ Four of Wands เป็นเรื่องของความมั่นคงทางการงานเพื่อที่จะนำมาสนับสนุนทางครอบครัวฐานะความมั่นคงทางครอบครัวจริงๆไม่ต้องกลัวนะคะเพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตอยู่แล้วนะเข้มแข็งเพียงพอที่จะสร้างฐานะบุกบั่นฝ่าฟันให้ตัวเองเนี่ยนะคะเป็นหลักเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวของคุณได้นะแล้วสุดท้ายแล้วนะคะอนาคตของคุณเนี่ยมันจะมีการงานอะไรใหม่ๆเข้ามานะเพราะได้ไพ่ Page of Wands ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่มีงานมีการนำเสนองานใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้าหรือมหาดเล็กไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องของการมองไปข้างหน้าการสั่งสมประสบการณ์การเรียนรู้การปรับตัวเพื่อที่จะเตรียมตัวไว้วางแผนไว้ ในการที่จะรับเรื่องงานใหม่ๆเข้ามา และสุดท้ายแล้วใบสรุปได้ไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit ก็บอกถึงการที่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ตอนนี้อยู่เงียบๆสันโดษไปก่อนนะคะเรียนรู้เตรียมตัวไว้เพราะว่าในอนาคตแน่นอนต้องมีโปรเจกต์หรืองานอะไรเสนอเข้ามาให้คุณนะคะซึ่งตอนนี้คุณให้คุณเตรียมตัวไว้ให้คุณเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์สั่งสม วิทยาฐานะของคุณนะคะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะได้ตั้งตัวไปรับกับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆนั้นนะคะ และ นั่นก็คือภาพรวมทั่วไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูรายละเอียดโดยเฉพาะเจาะจงเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะอย่างละหนึ่งใบ เริ่มจากไพ่การงานนะคะในช่วงหลังสงกรานต์นี้การงานของคุณได้ไพ่ concentration ค่ะ การงานนะคะคุณต้องโฟกัสไปที่เรื่องของการงานนะคะ เช่นเดียวกันค่ะในอนาคตน่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาคุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความรู้ไว้นะคะเพื่อที่จะไป ตั้งรับกับงานใหม่ๆและ concentration เหมือนกับคุณต้องไปโฟกัสต้องไปพุ่งความสนใจไปเรื่องงานเนี่ยค่ะพระพิฆเนศท่านกำลังนั่งอ่านหนังสือเตรียมตัวศึกษาหาความรู้อยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณมีความรู้อยู่แล้วล่ะเพราะได้ไพ่ The Hermit เนี่ยมีความรู้มีวิทยาฐานะทรงภูมินะคะจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ตามที่คุณต้องการเลยแล้วการที่ว่าคุณไปเรียนรู้คุณเตรียมตัวนั่นแหละจะนำมาซึ่งผลงานที่ดีนะคะคุณจะได้งานที่เหมาะกับตัวเองงานที่ คุณเตรียมตัวไว้มีทักษะมีความสามารถแล้วคุณจะสามารถทำงานนั้นได้ประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ ต่อไปขอดูเรื่องของการเงิน อีกหนึ่งใบ การเงินจะเป็นเช่นไรในช่วงหลังสงกรานต์ การเงินได้มาแล้วนะคะได้ไพ่ Joy Joy หมายถึงไพ่แห่งความสุขความสนุกสนานความเพลิดเพลินใจนะคะ การเงินนะคะแม้คุณจะคิดว่ามันจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าเรื่องการงานแต่โดยไพ่พื้นฐานแล้วเนี่ยคุณได้ไพ่ความมุ่งหวังเรื่องการเงินเป็นไพ่ Page of Pentacles ดังนั้นเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวริเริ่มในเรื่องการเงินใหม่ๆสถานะทางการเงินใหม่ๆแล้วมันเป็นผลพวงมาจากการงานที่ประสบความสำเร็จนะคะจากทักษะความสามารถพรสวรรค์ส่วนตัวความเก่งของคุณเองแล้วการเงินคุณจะได้รับความเพลิดเพลินด้านการเงินเข้ามาอย่างอุดมสมบูรณ์คุณสามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้ตามที่คุณต้องการโดยไม่ติดขัดโดยไม่ฝืดเคืองนะคะแล้วใช้จ่ายได้ ในการที่จะใช้ นำเงินไปใช้กับชีวิตให้มีความสนุกสนานมากขึ้นไม่ใช่เก็บอย่างประหยัดมัธยัสถ์สะสมเงินไว้นะคะได้เงินมาก็เอาไปใช้เพื่อสร้างความเพลิดเพลินเจริญใจให้กับตัวเองและชีวิตใหม่ๆของตัวคุณเองค่ะ ต่อไปขอดูเรื่องของ ความรัก ความรักจะเป็นเช่นไรนะคะช่วงหลังสงกรานต์ปีนี้ ได้มาแล้วค่ะไพ่ความรักได้ไพ่ Harmony ไพ่ Harmony นะคะขึ้นในตำแหน่งเรื่องความรักบ่งบอกถึงการที่จะต้องสร้างความกลมเกลียวความสมัครสมานสามัคคีกับคนรักหรือคู่ครองของคุณอาจจะไม่ใช่ความรักในแง่หนุ่มสาวนะอาจจะเป็นความรักของเพื่อนฝูงความรักของคนในครอบครัวก็เป็นไปได้คุณจำเป็นจะต้องประนีประนอม สร้างความกลมเกลียวนะคะ เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสมัครสมานสามัคคี แล้วความรักนี้ก็จะลื่นไหลไปได้ด้วยดีนะคะ ความรักจะเป็นความรักที่สงบสุข ความรักที่ราบรื่นนะคะ และอยู่ด้วยกันอย่างมีสันติภาพนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ทั้งเรื่องการงาน การเงินความรักได้ไพ่ที่ดีหมดเลย ดังนั้นในปีนี้นะคะ หลังสงกรานต์ทำให้คุณเนี่ยจะมีโอกาสแนวโน้มดีๆ ใหม่ๆในชีวิต ทั้งด้านการเงินการงานและความรักนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เอาใจช่วยนะคะ และนั่นคือการพยากรณ์ดวงหลังสงกรานต์ค่ะ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Page Saruda Fortune ค่ะ และหากท่านชอบรายการของอาจารย์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ รวมทั้งช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ที่ให้โอกาสเข้าร่วมกิจกรรม 21 วัน Challenge ทำคลิป YouTube ในซีซั่น 3 ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี Good luck แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ